เริ่มต้นขึ้นแล้วกับโครงการอบรมเข้มบาลี สิบหก วันก่อนสอบสนามหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชั้นประโยค หนึ่งสอง ถึงชั้นประโยค ปทห้า สำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ หก กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากที่พระภิกษุสามเณรชั้นประโยค ปทหก ถึงชั้นประโยค ปทเก้า ได้สอบเสร็จสิ้นไปเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ฉะนั้นจึงถึงคิวของรุ่นน้องชั้นประโยค หนึ่งสอง ถึงชั้นประโยค ปทห้า ที่จะต้องมีการติวเข้มสรุปผลการเรียนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา และเพิ่มทักษะความรู้ความเข้าใจในการเรียนการเขียนภาษาบาลี ก่อนที่จะลงสู่สนามสอบบาลีสนามหลวงในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ เพราะฉะนั้นจึงนำภาพบรรยากาศการอบรมโดยภาพรวมตั้งแต่ชั้นประโยค หนึ่งสอง ถึงชั้นประโยค ปทห้า ภาคเช้า ภาคบ่าย และภาคค่ำ มาให้ท่านทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาและรับชมในความวิริยะอุตสาหะ ความขยันอดทนของพระภิกษุสามเณรทุกรูป และหากท่านใดประสงค์อยากจะร่วมทำบุญ อนุโมทนาบุญเป็นเจ้าภาพ ภัตตาหารเช้า ภัตตาหารเพล หรือน้ำปานะ ภาคบ่ายภาคค่ำ ก็สามารถที่จะติดต่อตามรายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลย หรือสามารถติดตามรับชมทางเพจสำนักเรียนวัดโมลีโลกยารามราชวรวิหารได้ หรือช่องทางอื่นๆได้ตามความเหมาะสม ขออนุโมทนาสาธุการบุญกับท่านทั้งหลายที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันนะครับ
สายพิณที่ตั้งขึงเธอบิดให้ตึงจนมากไป ถึงคราวดีดเล่นสายคงขาดพึ่งไปในไม่นาน พระองค์ทรงค้นพบ การเวียนจบของจักรวาล หนทางที่จะว่ายผ่านวัฏสงสารอันปลดปลง หนทางแห่งพุทธ